สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยที่กำลังเอ่อเข้มข้นมาก ๆ เลย กับคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะ คุณแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ตอนนี้กำลังเจอวิกฤตรอบด้านเลย จนมีคำถามว่า เอ๊ะ ถึงเวลาต้องตัดสินใจเรื่องตำแหน่งหรือยัง จากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่าง ๆ ที่เราได้รวบรวมมาลองมาดูกันค่ะว่าแรงกดดันหลัก ๆ เนี่ยมันมาจากทางไหนบ้าง
ครับ เราจะลองมองผ่าน สาม มุมหลักๆ ที่เห็นชัดๆ จากข้อมูลนะครับ ก็คือ หนึ่ง เรื่องเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะฝังรากลึกพอสมควร สอง ปัญหาการเมืองภายใน ความไม่แน่นอน ความเชื่อมั่นต่างๆ และ สาม ที่สำคัญมากตอนนี้คือวิกฤตทางกฎหมายที่เหมือนจะเป็นตัวเร่งเลยครับ เป้าหมายเราก็คือพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรมันบีบคั้นรัฐบาลอยู่ และทางออกที่เป็นไปได้มีอะไรบ้างนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มที่เศรษฐกิจก่อนเลยนะคะ ข้อมูลที่เรามีชี้ไปที่คำว่าวิกฤตแฝดเอ่อมันคืออะไร แล้วมันส่งผลยังไงบ้างคะ
ครับ คำว่าวิกฤตแฝดเนี่ยมันคือการรวมกันของปัญหาใหญ่ๆสองอย่างเลย หนึ่งคือเศรษฐกิจบ้านเรามันโตช้ามากนะครับ ปี หกแปด เนี่ยคาดการณ์กันล่าสุดเหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์เอง ซึ่งมันห่างจากเป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ที่รัฐบาลเคยตั้งไว้เยอะมากเลยครับ กับ สอง คือเรื่องหนี้ครัวเรือน อันนี้หนักจริงครับ พุ่งไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้ว เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วครัวเรือนไทยตอนนี้มีหนี้กันคนละประมาณ หกแสน บาท โอ้โห เป็นภาระที่หนักอึ้งจริงๆ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นี่คือสูงมากจริง ๆ นะคะ แล้วที่น่าสนใจคือเอ่อข้อมูลบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อทางการเนี่ย มันเหมือนจะต่ำ แต่ทำไมอะคะทำไมคนทั่วไปยังรู้สึกว่าของมันแพงมาก ค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ย บางข้อมูลบอกพุ่งไป สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์เลย มันเกิดอะไรขึ้นคะช่องว่างตรงนี้
ใช่ครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลย คือตัวเลขเงินเฟ้อรวมๆมันอาจจะดูไม่สูงมาก แต่ว่าสินค้าหรือบริการที่คนต้องใช้จ่ายทุกวันจริงๆนะครับ เช่น ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าเช่าบ้าน พวกนี้มันแพงขึ้นจริง มันสวนทางกับรายได้ที่อาจจะไม่ได้เพิ่มตามไงครับ มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ เงินในกระเป๋ามันไม่พอใช้ ก็ไม่แปลกใจนะครับที่ผลสำรวจล่าสุดเนี่ยบอกว่า หกสิบจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ของคนอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหานี้ด่วนที่สุดเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วนโยบายเรือธงอย่าง Digital Wallet ล่ะคะ มันตอบโจทย์ตรงนี้ได้แค่ไหน เพราะข้อมูลที่ได้มาก็ดูจะแบบมีหลายด้านเหมือนกันนะคะ คนส่วนหนึ่งก็ยังเชื่อมั่นนะ ประมาณ ห้าสิบสามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่กลุ่มที่ใหญ่กว่านิดหน่อย ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็กังวลมากเรื่องหนี้สาธารณะที่จะตามมา แล้วเกือบครึ่ง สี่สิบห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นเร็วๆนี้ ภาพนี้มันสะท้อนอะไรคะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือมันสะท้อนภาวะที่เรียกว่าก้ำกึ่งในใจประชาชนนะครับ คือ ด้านหนึ่งก็อาจจะอยากได้เงินก้อนนี้แหละเงินระยะสั้น แต่อีกด้านหนึ่งก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ รัฐบาลจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะยาวได้จริง ๆ หรือเปล่า มันเหมือนสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือเชิงนโยบายที่อาจจะยังไม่แข็งแรงพอ การเน้นแก้ปัญหาระยะสั้นด้วยการอัดฉีดเงิน โดยที่อาจจะยังไม่เห็นแผนแก้โครงสร้างที่ชัดเจนพอ มันก็สร้างความกังวลเรื่องภาระในอนาคตได้เหมือนกันครับ
ซึ่งปัญหาเศรษฐกิจที่ดูเหมือนยังแก้ไม่ตกนี้ก็น่าจะส่งผลต่อมิติทางการเมืองด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องเอ่ออิทธิพลของคุณทักษิณชินวัตรที่ฝ่ายตรงข้ามมักจะหยิบมาพูดถึงโจมตีเรื่องรัฐบาลหุ่นเชิดอะไรแบบนี้ค่ะ เรื่องนี้มันส่งผลกระทบจริง ๆ แค่ไหนคะ
ครับประเด็นนี้มันถูกใช้เป็นเครื่องมือสำคัญทางการเมืองเลยครับ คือมันถูกนำไปเชื่อมโยงกับการใช้กลไกทางกฎหมายเข้ามาจัดการ หรือที่บางคนเรียกว่านิติสงครามนะครับ คือการใช้กระบวนการทางกฎหมายมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง มีการยื่นยุบพรรคต่างๆ โดยอ้างเรื่องการครอบงำจากบุคคลภายนอก ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงทางกฎหมายที่รัฐบาลต้องเจออยู่เรื่อยๆครับ
และโครงสร้างรัฐบาลเองที่เป็นรัฐบาลผสมที่รวมเอาพรรคที่แบบเคยอยู่คนละขั้วการเมืองกันมาก่อน มันยิ่งเพิ่มความเปราะบางด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ คือรัฐบาลผสมลักษณะนี้โดยธรรมชาติมันมีความเสี่ยงจากความขัดแย้งภายใน หรือการต่อรองผลประโยชน์กันอยู่แล้ว เสถียรภาพมันอาจจะไม่ได้มั่นคงเท่ารัฐบาลพรรคเดียว ยิ่งพอมาเจอกับผลสำรวจความเห็นประชาชนล่าสุดจากนิดาโพลตอนเดือนกรกฎาคม หกสิบแปด ที่ออกมาค่อนข้างแรงนะครับ ยิ่งทำให้สถานการณ์มันดูสั่นคลอนหนักขึ้นไปอีก
โพลที่ว่าแรงนี่คือตัวเลขมันเป็นยังไงคะ แรงขนาดไหน
ตัวเลขน่าสนใจมากครับ คือคนส่วนใหญ่เลย สี่สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่าสนับสนุนให้นายกลาออกไปเลย อีกกลุ่มหนึ่ง สามสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าให้ยุบสภา คือรวมๆกันแล้วเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ คะแนนนิยมส่วนตัวของนายกเองเนี่ยลดลงไปเยอะมากครับ ไปอยู่อันดับ ห้า เหลือแค่ เก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โห เก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ นี่สะท้อนความเชื่อมั่นที่ลดลงไปเยอะมากๆจริง ๆ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ คือมิติทางกฎหมายกับคดีในศาลรัฐธรรมนูญที่มาจากการยื่นเรื่องเกี่ยวกับคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าจุดที่มันพลิกผันจริง ๆ เลยเนี่ย คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมา ที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านมีมติรับคำร้องนี้ไว้พิจารณา และมีคำสั่งที่สำคัญมาก ๆ ออกมาด้วย คือให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อน คำสั่งนี้ต้องบอกว่ามีนัยยะสำคัญทางการเมืองสูงมากนะครับ มันสร้างภาวะเหมือนสุญญากาศในการบริหารขึ้นมา แล้วมันก็กระทบต่อความชอบธรรมของผู้นำโดยตรงเลย แม้ว่าคดีจะยังไม่สิ้นสุดก็ตาม
การถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นี่มัน ผลกระทบหนักหน่วงจริง ๆ นะคะ แล้วพอจะคาดการณ์ได้ไหมคะว่าศาลท่านจะมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อไหร่
ครับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์กันว่า น่าจะใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ก็น่าจะอยู่ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ถึงต้นเดือนกันยายนนี้แหละครับ ซึ่งไม่ว่าผลจะออกมาทางไหนนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญแน่นอน แล้วก็ต้องย้ำอีกทีว่าคดีนี้ก็ถูกมองว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของนิติสงคราม ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความไม่แน่นอนให้กับรัฐบาลอย่างต่อเนื่องเลยครับ
อืม ฟังดูแล้วแรงกดดันมันมารอบด้านจริง ๆ เลยนะคะ ทั้งเศรษฐกิจที่ก็ยังฝืดเคือง การเมืองภายในก็ดูไร้เสถียรภาพ แล้วก็มาเจอแรงกระแทกทางกฎหมายที่หนักที่สุดคือการถูกสั่งพักงาน มันเหมือนสถานการณ์ตอนนี้เดินทางมาถึงจุดที่อาจจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่แล้วจริง ๆ
ครับ ถ้าประเมินจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทางเลือกหลักๆ ของท่านนายกตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีอยู่ สอง ทางใหญ่ ๆ นะครับ คือ หนึ่ง สู้ต่อในกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์แล้วก็พยายามรักษาอำนาจเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีความเสี่ยงสูง หากผลคดีออกมาไม่เป็นใจ หรืออีกทางหนึ่งคือ ตัดสินใจลงจากตำแหน่ง ไม่ว่าจะในรูปแบบของการลาออกเอง หรือการยุบสภา เพื่อลดแรงกดดัน ลดแรงเสียดทานลง แล้วก็เปิดทางให้พรรคได้ตั้งหลักใหม่ อาจจะมองไปถึงการรักษาอนาคตทางการเมืองในระยะยาวไว้ได้ ซึ่งถ้ามองตามสถานการณ์ปัจจุบัน ทางเลือกหลักนี้ก็อาจจะมีเหตุผลรองรับมากกว่านะครับ
ค่ะ คือข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันก็ชี้ให้เห็นภาพรวมว่าการดำรงตำแหน่งต่อไปของคุณแพทองธารตอนนี้กำลังเผชิญกับความท้าทายที่หนักหน่วงมากๆจริง ๆ คำถามสำคัญในตอนนี้บางทีอาจจะไม่ใช่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่อาจจะเป็นว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรและเมื่อใดมากกว่า เหมือนกับว่าภูมิทัศน์ทางการเมืองไทยกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว สถานการณ์ทั้งหมดนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางไหน และจะส่งผลต่อภาพรวมการเมืองไทยในระยะต่อไปอย่างไรบ้าง เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ครับ